Lady Boy Friends The Series เพื่อนกันมันดี
สวัสดีครับ ผมชื่อเอิร์นนะครับ ชื่อจริงก็ชื่อนายอมรเทพ ศรีเวียงครับ Lady Boy Friends The Series นะครับ รับบทเป็นเจษครับผม character ของเจษก็เป็นหนุ่มหล่อคนหนึ่งของเรียนนะครับ ที่ หัวใจอ่อนไหวครับเป็นคนที่ต้องการความรักจากคนอื่น เพราะขาดความอบอุ่นจากครอบครัว ครอบครัวไม่ค่อยสนใจก็เลยต้องการความรักจากคนอื่น เป็นคนที่รักใครไม่จริงครับ รักแล้วก็ทิ้งเขา เป็นคนไม่ยึดติดใครง่ายครับผม ตัวจริงจะเป็นคนรักเดียวใจเดียวครับ เป็นคนจริงจังกับความรักครับ ผมก็ขอฝากเรื่อง Lady Boy Friends The Series นะครับ on air วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งตรงกับวันแห่งความรักนะครับผม สวัสดีครับ
ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มตรง เริ่ม 14 กุมภาพันธ์ ทางช่อง Bright TV 20